แต่ใช้ก็คือติดลูกได้ดีขึ้นไง
ลองปุ๊บก็ลองคู่กันว่าคุณภาพเป็นไงเออมันแตกต่างตอนเนี้ยฮอร์โมนไข่ไม่ได้ใช้ละลองนะเราลองอยากรู้ว่ายาตัวเนี้ยมันได้ผลจริงหรือไม่จริงอะลองตลอดเวลา งั้นเขาจะมีข้อโต้แย้งนะว่าช่วงนี้มันปลอดฝนสิเลยติดลูกได้ท่านี้เราลองตลอดเวลาเลยเราดึงอาทิตย์ละสองถัง ตลอดเวลาแล้วมันจะไล่รุ่นมีไปดูข้างของเราอะเออเราจะได้รู้ไงว่าเอาฝนตกเราก็ทำได้ เออเจอแรงมากเราก็ทำได้เพราะอะไรเราความแตกต่างคือยาไง
สองลูกสามลูกแต่ของเราที่ใช้ไปอ่ะก็คืออ๋อกี่ลูกกันหนึ่งสองสี่หกแปดเก้าเก้าลูก
มันดกแบบนี้โดยธรรมชาติมันต้องร่วงสลัดลูกออกมั้งละ
อืม
แต่ตอนนี้มันมันไม่ร่วง
ชาวสวนชอบชอบแบบนี้เป็นสีแดง
อืม
เนี่ย เวลาฉีดต้องฉีดตั้งแต่กำลังจะเป็นช่อนี่นี่กำลังเป็นเดือยขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยกำลังจะเป็นช่อเนี่ย
เขาลดยาเชื้อราลงมาด้วยเขาเจอฝนกันห้าหกวันน่ะเขาบอกว่ายังไงก็ดอกร่วงหมดแต่ของเราไม่ร่วง
ปีที่หกค่ะไม่เคยดกถึงขนาดนี้เลยค่ะ <laughs> รุ่นล่าสุดค่ะเห็นไหมแตกต่างกับเขาไหมของหนูติดนี่
เนี่ย อืม
เราใช้โสมแดงเห็นไหมลูกเรายังใส่อยู่เลยของเขาตะกี้ไปเห็นอย่างมันมันมันโรยไปหมดแล้วพี่วัด
อืม
มันโรยไปหมดแล้วแต่ของเรายังไม่โรยเลยอ่าเราใช้เองเลยแล้วลองทุกระยะเลย
ให้เองเลยวันนี้นะครับ กล้าบอกเต็มปากเลยว่าสมแดง
รุ่นไหน อ่ากล้าลองเลยเต็มปากเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่รอบนึง
นะ สมแดงเลยใช่ไหมนี่
อ่าโสมแดงทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไข่ละโสมแดงเนี่ยมันครบแล้วอ่ะ
อืมเพราะ
มันครบทุกส่วนที่ว่ามะม่วงต้องการอ่ะทำกันเมื่อปีแล้วนะมันโซมมากเลยเรามาใช้โสมแดงฉีดอ่ะใบมันฟื้นขึ้นมาได้ใบมันเขียวมาก
ครับ แล้วโสมแดงมันจะมาช่วยช่วงตอนไหน
ตลอด ทุกช่วงเลย
นะ อืม
ฟื้นต้นก็ได้เวลาหลังการที่แต่งกิ่งแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ เราฉีดได้ตลอดคนที่ว่าใช้ยาตัวนี้เราไปเสนอสินค้าเขานะเขาก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน เขาไม่เคยเห็นว่าโอ้พี่ทำได้อย่างนี้เลยจริงๆเหรออย่างเงี้ยส่วนมากที่จะเจอก็บอกแล้วว่าแค่สี่ลูกแต่ไม่เคยเจอเป็นพวงถึงขนาดนี้อย่างเงี้ยเคยเห็นอย่างนี้เหมือนกันเราทำมาเราทำให้เป็นช่อได้แต่เราไม่เคยจับลูกให้ดกอย่างนี้คนเชื่อเลยยอมรับสี่รุ่นมาแล้วนะเราได้ผลตลอด
อืม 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 เราก็คือคนหนึ่งที่ไม่ไม่เคยเชื่อเหมือนกัน
ไม่เคยเชื่อหัวรุนแรงมากตัวยาหลายตัวแบบนี้นะเราไปซื้ออย่างอื่นมาเฉลี่ยแล้วขวดนึงอะตก เกือบพันเหมือนกันนะครึ่งต่อครึ่งเลยแล้วมันลดหลายขั้นตอนยาฆ่าแมลงเชื้อราปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนไอตัวนี้มันมีไคโตซานด้วยใช่ไหมเรามีแคลเซียมโบรอนเรามีธาตุสังกะสีแต่ถ้าเกิดเราใช้แต่ไคโตซานอะเราต้องไปซื้อหลายอย่างแล้วตัวนี้สามร้อยตัวนี้สองร้อยตัวนี้ร้อยนึงแล้วรวมมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ไปแล้วแต่ไอเนี่ยเราใช้ตัวเดียวลดต้นทุนปุ๋ยที่เราใช้เมื่อก่อนเนี่ยนะ
หลายเท่า
สิบสองไร่เราใช้สี่กระสอบ
อืม
แต่ตอนนี้เราใช้แค่กระสอบครึ่งถึงสองกระสอบ แต่ส่วนพี่เองใช้กระสอบเดียว
ที่ฉีดไปแล้วที่ที่น้าบอกว่ามันดีมันดีประมาณไหน
โอ้โหไปเห็นเองดีกว่า <laughs> เนี่ยรุ่นเนี้ยผ่าฝนเลยกำลังฝน
แล้วฝนไปกี่ตกกี่วันนะ
ตกทุกวันเลย ฝนตกทุกวันเลย
แต่ฉีดโสมแดงไปแล้วก็พอ
มันก็ยังพออยู่ให้ดูหน้ากันได้ <laughs> เนี่ยอยู่หมดเลยพวกกันเนี้ยเนี่ยอยู่หมดแล้วเนี่ย ไหม้หมดแล้วไงสวนข้างๆไม่มีใครเหลือแล้ว เรายังอยู่ได้ก็ถือว่า
นะ นอนหลับ
โอเค <laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับ
เชื่อว่า ถ้าฉีดติดต่อตั้งแต่แค่นี้นะ
ครับ
เดือยไก่เนี่ยฉีดเรื่อยๆห้าวันเจ็ดวันอะไรนี้นะ
อืม
เปอร์เซ็นต์จะดีมากเลย
อันนี้ต้องฉีดช่วงไหนครับถ้าถ้า
ต้องไล่ตั้งแต่สะดือไก่มาเลยเดือยไก่มาเลย
ออกมาเล็กๆเงี้ย
จนบานเลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าดอกไหนที่เราฉีดปั๊บไปถูกจังหวะมันนะ หมุนวันยิบเลยและชุดหลังมันออกไปเสมอใช่ไหมมันซัมซนน่ะ
อืม
มันออกแค่นี้มั่งแค่นี้มั่งแค่นี้มั่งเงี้ย ฉีดค่อมไปเลย
ใช่ไหม
ไอ้ที่ไอ้ที่ว่าไม่ทันเราฉีดไม่ทันมันก็ปล่อยให้มันเป็นอะไรก็เป็นไปแต่รุ่นที่เราฉีดเนี่ยมันจะรักษารุ่นน้อง
อ่า
มันมันมันกระตุ้นตาใหม่ด้วยนะ
อันนี้เหรอ
ให้เบ่งตาเร็วขึ้น ฉีดตอนตูมอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าวันนี้ฉีดตัวเนี้ยไอ้พรุ่งนี้มันบานนะ
ครับ
พรุ่งนี้มันบานมาเป็นอย่างนี้เลย
อืมแดงออกงี้เลยนะ
เออมันแปลก
หึแค่วันเดียวเลยเหรอครับ
คืนเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ